ผมกินจริง สัญญา น่ากินมาก
ใช่ปะ มันที่สุด เฮ้ยผมรอ
กำลังจะนั่งสมาธิเลย FC
พี่นิกกี้คำเดียว
เฮ้ยโอ้โหฟิลเตอร์ตาหวานมากเลย
เร็วคำเดียว
ไม่ไหวพี่ไหวจริงๆพี่จะเป็นบ้าเพราะน้ำหนักขึ้น
เร็ว เร็ว
73ไม่ได้ขอร้อง
คำเล็กๆได้ปะ
ไม่ขอไหวอุตส่าห์ตั้งใจจริงๆ
ทุกคนหนูสามารถถึงเนี่ย
เดี๋ยวตื่นมาเยี่ยมพ่อตอนเช้า8 โมงเดี๋ยวกินเลย
ก็อยากเห็นคุณกิน
เดี๋ยวถ่ายให้ดู พูดจริงจริง จริงถ่ายให้ดู
คำเดียว
จริง
ผมไปยืนตั้งนานเร็ว
จริงจริงเดี๋ยวกิน
ทุกคนหนูน่าสงสารไหม
ไม่ได้สงสาร
หนูน่าสงสารไหม
สงสารอะไรกิน ไปแล้วน่าสงสารเลย เคี้ยวไปแล้ว
นี่
น่าสงสารมาก
เดี๋ยวกิน
อืม
มันอร่อย
อืม
เดี๋ยวกินเอง คำแรกเลยตื่นมา8 โมงเช้าซัดเลยครึ่งก้อนเลยกินจริงสัญญา
คำเดียว
ไม่อยากกินในไลฟ์
อ๋อ เขาไม่รู้ค่ะพอดี
กินเอง
โอเคอ่ะปิดไลฟ์บ๊ายบายค่ะ
ไม่ต้องกินเอง
ค่ะ
เป็นไร
ไม่ได้เป็นไรแต่ว่าก็กินเองอย่าบังคับ
ก็อยากให้กินคำนึง
รู้เดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นมากิน โอ้ย
ดูทำหน้า
เดี๋ยวกินจริง สัญญาเดี๋ยวกินเอง
เห็นไหมเขาถามว่าเป็นอะไรแค่คำเดียว ไม่ได้เลยเหรอ
เดี๋ยวกินจริงตื่นมากินเลยสัญญา
อุ๊ยคุณเปิดสิ
เปิดอะไร โอ้ขอบคุณจ้า ต้องเปิดเลยไหมล่ะหรือว่าค่อยหรือต้องเปิดเลยของมันก็ต้องเปิดเลย
ไม่รู้เปิดเลยไหม
มากิ้วจ้า
ไม่ต้องเปิดของขวัญอะไรเปิดดูก่อน
เปิดการ์ดก็ได้
มันสแกนได้ด้วยนะมันเป็นภาพขยับนะ
เอาเหรอตรงไหน
ก็ถ้าคุณสแกนมันกลายเป็นวิดีโอ
โอ้ รูปหวานจังอะ
อ้าวเราไม่มีรูป ไม่หวาน <laughs>
ถ่ายตอนไหนวะ
เราไม่มีรูปหวานซะหน่อย
ถ่ายตอนไหนวะ
อ้าว เยอะแยะ
หวานอย่างนี้เลยเหรอรูปอะ
โอ้ยอีกเยอะ
อ๋อใช่
<laughs> อร่อยอ่ะ
แล้วการวาดเองมา
มาเองจ้า
น่ารักมากผมนะครับ thank you จ้า เก็บไป